สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NongPalm Modeler นะครับ อ้าววันนี้มาอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมวันนี้เปลี่ยนสถานที่ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวโมเดลนะครับผมมีของเล่นใหม่มารีวิวสำหรับเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานอดิเรกใหม่ของผมนะครับ ก็คือนี่ สำหรับบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับนี่ก็คือ BB กันนะครับเป็น M4 เป็น BB กันกระบอกแรกในชีวิตผมเลยนะครับ หมายถึง BB กันปืนยาวกระบอกแรกในชีวิตผมครับ ก็ เปิดกล่องมา ก็อันนี้เป็นยี่ห้อ Double Bell นะครับเป็นต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นบอดี้พลาสติกนะครับไม่ใช่บอดี้โลหะ เป็นตัวราคาถูกนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมี ปืนหนึ่งกระบอกนะครับ แล้วก็1 magazine แค่นี้นะครับเขาให้มาแค่นี้ สำหรับ Double Bell ไม่มีอะไร มากเลย ตัวนี้เป็นปืนไฟฟ้านะครับก็ ไม่มีแบตเตอรี่นะครับถ้าอยากได้แบตเตอรี่ก็ต้องไป ซื้อเพิ่มนะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเลยเอาเป็นว่าช่างมันไปก่อนเดี๋ยวรอซื้อมาแล้วเดี๋ยวมายิงให้ดูนะครับ ก็ เริ่มจากอะไรดีล่ะ ไม่เคยรีวิวปืนด้วย ก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็นบอดี้พลาสติก มันก็จะเป็นพลาสติก ABS นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่พลาสติกกองแกงนะครับมันค่อนข้างที่จะ ดีเลยคุณภาพดีน้ำหนักเบานะครับเดี๋ยวเอากล่องออกก่อน โอเค วางปืน ร้อน สำหรับตัวนี้ มาดูทีละส่วนเลยนะครับก็เริ่มจากปลอกลดแสงเขาให้ตัว ปิดจุกมาด้วยสีแดงกันฝุ่นเข้านะครับปลอกลดแสงเป็นพลาสติกนะครับ ก็พลาสติกพลาสติกมาเลย พลาสติก พลาสติก เป็นพลาสติกมาเลย นะครับ แล้วก็ magazine ถอดได้ เอา magazine ออกก่อน โอเคอันท้ายก็พลาสติกนะครับ ยืดหดได้ปรับได้แค่นี้ โอเค ดูฝั่งนี้บ้าง ตัวนี้ก็มี ยิง สกรีนมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ร่องลึกนะครับก็ตามแบบของจริงนะครับ ตัวนี้ก็ปรับโหมดได้ อันนี้เป็น safe ลั่นไกไม่ได้ semi แล้วก็ auto นะครับ โอเค ประมาณนี้ตอนนี้หูหิ้วสามารถถอดได้นะครับสำหรับคนที่อยากติด dot ก็สามารถถอดหูหิ้วได้ นี่เป็นคันลังดึกมาแป๊บหนึ่งต้องดูฝั่งนี้ คันลัง โอเค บริเวณนี้จะเป็น ที่ปรับ hop up นะครับก็เราสามารถปรับ hop up ก็คือดึงค้างไว้แล้วก็ปรับ hop up หมุนขึ้นลงได้ โอเค ไงต่อดีล่ะ แมกกาซีน นะครับ อันนี้เป็นแม็กก็เป็น ABS บรรจุประมาณ เท่าที่ผมได้ยินคนอื่นมาประมาณ300นัดนะครับ ก็ใส่ตรงนี้แล้วก็ปัดลานตรงตูดนะครับ ก็ถ้าปัดลานตรงตูดแล้วลูกจะเด้งขึ้นมานะครับ ก็สามารถยิงได้ แต่ตอนนี้ ผมยังไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ยังไม่ได้สั่งมา ก็ที่บอกไปว่ามันเป็นบอดี้พลาสติก ฉะนั้นน้ำหนักจะเบานะครับ เดี๋ยวเราไปลองชั่งน้ำหนักดูดีกว่าว่ามันหนักเท่าไหร่ ครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักของปืนกันนะครับ รวมแมกกาซีนแล้วเนี่ยหนักเท่าไหร่ น้ำหนักตัวปืนนะครับ รวมแมกกาซีน 2 กิโลนะครับ 2 กิโลเป๊ะเลย ครับผม ก็หลังจากที่เราเมื่อกี้เราดูน้ำหนักไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ ถือว่าน้ำหนักนี่สำหรับผมคือเบามากครับสำหรับ2โล ผมเคยไปเล่นที่สนามบีบีกันอ่ะ ผมใช้ข้อที่สนามเขาใช้เป็นตัวโลหะ ก็หนัก3โลกว่าๆก็ถือว่าเหนื่อยพอตัวเลยตอนวิ่งนะครับ สำหรับตัวนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับ มือใหม่หรือว่าคนที่ลองเล่นบีบีกันแบบเพิ่งเริ่มเข้าวงการเลยนะครับ แบบผมนี่แหละ คือผมจะเล่นโมเดลมาก่อน ก็เท่าที่ผมเห็นมาคือคนเล่นโมเดลส่วนใหญ่ก็เล่นบีบีกันนะครับ ก็ ไม่รู้ทำไมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่มีแบตเตอรี่เดี๋ยวถ้าผมซื้อแบตเตอรี่กับที่ชาร์จมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามายิงให้ดูนะครับ ก็ รอสักกี่วันแล้วกันเดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อน <laughs> ครับก็ตอนนี้ ผมได้ทำการสั่งแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ของ Firefox นะครับ ตัวนี้เป็นตัว11 โวลต์นะครับ มาเดี๋ยวเราเปิดดู ก็อันนี้ต้องบอกกันเลยว่าผมไปชาร์จแบตมาแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ตามนี้เลยครับ 11 โวลต์ โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาใส่ตรงพานท้ายปืนเลยนะครับ ก็ปืนกระบอกนี้นะครับ วิธีการใส่แบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงท้ายนะครับ ก็ งัดออกมา โอเค เราจะเห็นตรง ท้ายนะครับว่ามันจะมี ข้อต่อให้ต่ออยู่นะครับ แล้วก็แบตมาต่อให้ตรงกันนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ โอเค ทีนี้เราต่อแบตแล้ว ก็เสียบเข้าไป แล้วก็จัด มันนิดหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้เราเสียบแบตเตอรี่แล้ว เราลองมา test ดูก่อนว่ามันเข้าไหม ปรับจากปุ่ม safe ปุ่ม semi นะครับ แล้วก็ลองยิงดู โอเค เข้า แบตเตอรี่ปกตินะครับ จากนั้นก็ดันกลับเข้าไปนะ โอเค เรียบร้อยได้แล้ว เรียบร้อยแล้ว ก็ ต่อมาเราจะมาลองใส่กระสุนดูนะครับ ในแมกกาซีน ก็ผมจะใส่ไปพอประมาณนะครับ ก็ประมาณนี้ก็พอแล้ว จากนั้นนะครับ เมื่อเราใส่กระสุนลงไปในแมกกาซีนแล้วเนี่ย ให้เราปั่นลานตรงตูดนะครับ ปั่นไปข้างหน้า ดูนะครับ กระสุนจะขึ้นมาบนลานนะครับ แบบนี้ก็คือพร้อมยิงแล้วใส่ปืนแล้วยิงได้เลยนะครับ โอเค ปั่นให้ตึงๆมือพอครับผม จากนั้นเราก็ทำการใส่ที่ปืนได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ปืนกระบอกนี้ของเราก็พร้อมยิงแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นคันค้างสไลด์นะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนไฟฟ้านะครับ ไม่จำเป็นต้องขึ้น ก็พร้อมยิงแล้วตอนนี้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จัดสถานที่สำหรับการยิงแล้วครับ ต้องบอกกันเลยว่าบ้านผมเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างไม่มีเลยครับ เล็กมาก ถ้าจะยิงผมต้องยิงในห้องผม แล้วก็ห้องผมก็เล็กนะครับ ผมก็มี พื้นที่ให้ยิงแค่นั้นนะครับ ก็คือ หมอน Angry Bird ก็ผมไม่รู้นะว่ามันจะกระเด็นไกลไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้เป็น semi นะครับ โอเค ผมจะลองยิงแบบ semi ก่อนนะครับ 1 นัด อู้ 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 โอ้ ก็ถือว่ากระเด็นค่อนข้างไกลนะครับ ก็ต่อมาเราจะมาลองแบบ full auto กันนะครับ ว่าจะ รอดไหม โอ้ลืมปั่นลาน กระสุนไม่ออก ถ้ากระสุนไม่ออกให้ปั่นลานนะครับ โอเค โอ้ ก็ ปรับเป็น semi กัน เป็น safe โอเค ก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะ รุนแรงเลยทีเดียวครับสำหรับปืนกระบอกนี้ ก็ห้องผมค่อนข้างเล็กนะครับ มันเลยอาจจะไม่เหมาะกับการยิงBBGUNในห้องสักเท่าไหร่นะครับ ก็แต่ผมคิดมาแล้วแหละว่ามันจะไม่กระเด็นไปโดนอะไรที่มัน ไม่สมควรโดนนะครับ เรามาดูปืนตอนยิงกันนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวปืนยาวไฟฟ้า BBGUN นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผม รีวิวแบบรีวิวอะไรสักสิ่งหนึ่งที่มันเป็นรีวิวจริงๆที่ไม่ใช่การเอากล้องไปจ่อสิ่งนั้นแล้วก็พูด ก็ ว่าที่ BBGUN ปืนยาวไฟฟ้า BBGUN กระบอกแรกของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ ผมยังไม่ทิ้งการทำโมเดลนะครับ ก็ช่องผมก็ยังทำโมเดลต่อนะครับ แต่ก็อาจจะมีคอนเทนต์อื่นเช่นการยิง BBGUN เพิ่มเข้ามานะครับ ก็เป็นหนึ่งในงานอดิเรกของผมนะครับ อีกอย่างหนึ่ง แต่ผมก็ยังไม่ทิ้งการทำโมเดลนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ผมอาจจะ ไม่ค่อยทำโมเดลแล้ว แต่ก็ไม่เชิงไม่ทำหรอก จริงๆก็ผมไม่ว่างนะครับ ผมเป็นเด็ก 66 แล้วผมก็ต้อง ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ มาทำเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถ้าให้ผ่านช่วงการเข้าเรียนต่อของผมนะครับ ในมหาลัยไปแล้วเนี่ย ผมรับรองเลยว่าผมจะกลับมาทำคลิปให้สม่ำเสมอนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ทั้งคนที่ติดตามเพราะโมเดล หรือว่าคนที่เพิ่งมาดูคลิป BBGUN นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เยี่ยม